สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารให้ดูนะครับ วันนี้นะฮะไม่มีหม้อทอดไม่มีเตาอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่จะมา ให้ดู อะไรนะ <laughs> อุปกรณ์ที่ซื้อมาใหม่วันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะมาทดลองให้ดู เคยไหมครับคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านที่เวลาจะทำอาหารทำกับข้าว โดยเฉพาะของแช่แข็งประเภทสเต็กนะครับเนื้อปลาแซลมอนแช่แข็งอะไรพวกนี้เราจะต้องมารอเวลาให้อาหารพวกนี้ละลายซะก่อนนะครับถึงจะเอาไปทำอาหารได้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันทำให้เราเสียเวลานะครับแต่ถ้าใครว่าคิดไว้ก่อนว่าเออเช้าเนี้ยตื่นขึ้นมาปุ๊บจะต้องทำ เมนูนี้เลยก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องปกติไว้ก่อนก็รอมันละลายเอออันนี้คือมีแผนไงแต่บางคนแบบว่าจะกินตอนนี้ไม่ได้นึกมาก่อนว่าจะสมมติว่าจะทำสเต็กเงี้ยก็ต้องเอาออกมาแล้วก็เอาไปละลายน้ำแข็งอีกวิธีละลายน้ำแข็งมันก็มีหลายแบบเนาะอย่างเช่นเอาไปแช่น้ำนะครับแช่ทั้งถุงอะไรอย่างนี้นะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะครับแล้วก็วิธีอื่นๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเอาไปผ่านกระบวนการความร้อนอย่างเช่นเอาไปเข้าไมโครเวฟอย่างสเต็กเนี่ยเขาไม่แนะนำเพราะว่ามันจะทำให้ เนื้อนะครับเสียรสชาติไปเลยอ่าเขาก็ไม่แนะนำเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้มันละลายก็คือรอรอเวลานั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมพูดว่ามันเสียเวลา วันนี้ก็เลยเอาตัวเนี้ยนะครับมันเป็นอะไรอะ Defrost Express เอาภาษาง่ายๆเลยก็คือมันเป็นแผ่นละลายน้ำแข็งนะแล้วก็วันนี้ผม เอาสเต็กหมูคุโรบุตะซื้อมาจาก ซี พี เนี่ยนะนะครับ ตู้เดียวกันนะฮะเอาออกมาพร้อมกันจากช่องฟรีซเลยจะเอามา ทดสอบให้ดูว่า ไอแผ่นละลายน้ำแข็งเนี่ย มันจะช่วยได้ไหม เขาเขียนในนี่ประมาณยี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยในกล่องเนี่ย อันนี้เป็นอันใหญ่ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับมีแผ่นเล็กก็เก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยแผ่นใหญ่ก็ร้อยกว่าบาทเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆว่าแผ่นมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้ดูสเต็กก่อนว่าแข็งของจริงเลยนะ เนี่ย ดูดิ โป๊กๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอามาทดสอบกันอืม ต่อไปมาเป็นแผ่นละลายน้ำแข็งนะกล่องนี้ ปุ๊บ ไม่มีอะไรนะกล่องก็มีแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวเนี่ยเขาก็จะ มีกระดาษหุ้มแล้วก็มีโฆษณาอะไรนิดหน่อย ลักษณะมันจะเป็น แผ่นสแตนเลสนะ นะครับแล้วก็มี ร่องเนี่ย แล้วก็เคลือบด้วยสาร เทฟลอนนะเนาะป้องกันอาหารติด ด้านนี้เรียบด้านนี้มี ลายขวางเงี้ยเป็นร่องเล็กๆนะครับเนี่ย ก็เป็นแผ่นเหล็กธรรมดาเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ เอาอันเนี้ยแกะพร้อมกันแล้วก็วางบนเขียงอันนึงแล้วก็วางบนแผ่นเหล็กนี่อันนึงนะ ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับเราจะมาดูกันว่ามันละลายอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเนาะ อ่ะอันนี้ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นอะไรอะ สันคอ หมูดำสเต็กนะครับอ่า ก้อนนี้ อ่า เรียบร้อยละด้านซ้ายมือของผมนี่คือใช้แผ่นละลายน้ำแข็งนะอันนี้คือวางบนเขียงปกตินะครับภายใต้อุณหภูมิห้องนะนะฮะเดี๋ยวผมจะจับเวลาดูสัก ยี่สิบห้านาทีเนาะ แล้วจะมาดูว่า อันไหนมันจะละลายนะครับมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับเนาะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีตามที่กล่องเขาบอกไว้แล้วนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับกับแผ่นละลายน้ำแข็งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอันว่า มันเป็นยังไงนะ เนี่ยให้ดูอีกรอบนะครับที่เขาบอกว่า defrost steak ใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ วี เอส หนึ่ง hour นะครับ natural นะฮะหรือว่าปล่อยให้มันละลายอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่อันนี้อาจจะใช้เวลายี่สิบห้านาที <laughs> มาดูของจริงกันดีกว่า เป็นดังคำที่เขาพูดหรือเปล่านะ อันนี้เนื้อสเต็กแบบ วางบนเขียงธรรมดานะครับแบบธรรมชาติเลยด้านข้างนี่ก็เริ่มละลายแล้วนะข้างบนนี่ก็ นี่คือยังแข็งอยู่ยังกดยังไม่ลง นะครับ อันนี้เป๊กเลยเนี่ย เป๊กเลยด้านล่างเนี่ยนะครับที่ไม่โดนอากาศด้านหน้านะ แข็งๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูไอ้แผ่นเหล็กนะ ของแผ่นเหล็กด้านบนนี่ก็คล้ายๆกับ ที่เป็น อะไรนะวางบนเขียงนะด้านบนนี้ก็ยังแข็งอยู่นะครับ เราพลิกมาดูด้านล่างอีกทีนึง ด้านล่างนี้อ่อนนุ่ม ไปแล้วนะครับเนี่ย เกือบจะถึงครึ่งก้อนนะ นะครับแล้วก็แผ่นเหล็กเนี่ยกลายเป็นแผ่นเหล็กแบบเย็นไปแล้ว นี่ เย็นเจี๊ยบเลย ก็คือหลักการผมคิดว่าน่าจะเอาเนี่ยดูดเอาความเย็นจากก้อนสเต็กเนี่ยลงไปเนี่ยให้มันกระจายออกไป เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราละลายน้ำแข็งเราควรจะ กลับด้านมันนะให้ด้านนี้ได้สัมผัสกับแผ่นเหล็กบ้างอย่างเงี้ย นะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่า แบบเอาวางไว้ธรรมดาเนี่ยในระดับหนึ่งนะ อาจจะครึ่งต่อครึ่งเพราะว่าฝั่งนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยละลายด้านหลังนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ยี่สิบห้านาทีดังที่คำเขาโฆษณาไว้อันนั้นอาจจะเป็นแผ่นบางๆอาจจะเป็นสเต็กที่ไม่ได้หนาแบบนี้เนาะอันนี้หนาน่าจะประมาณนิ้วหนึ่ง เนี่ย ดูดิ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง เนาะ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับแผ่นช่วย ละลายน้ำแข็งนะนะฮะความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่ามันช่วยได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าอ่ะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ นะครับแล้วก็ มันอยู่ที่ อุณหภูมิสภาพแวดล้อมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุณหภูมิห้องด้วยนะครับถ้าวันไหนอากาศร้อนก็อาจจะช่วยได้เยอะหน่อยเนาะนะหรือว่าใครที่ คิดว่าเอาวางไว้อย่างเงี้ยก็มีเวลา <laughs> มันก็ไม่จำเป็นเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วนะครับก็ลองไปหาดูถ้าใครสนใจนะอาจจะพิมพ์คำว่า แผ่นช่วยละลายน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีขายอยู่เนาะเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อะไรที่มารีวิวอีกนะครับติดตามได้นะนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ